ทักทายแม่เจนแล้วลูก เดี๋ยวไปจ้า เนี่ยป้าอ้วนว่าเดี๋ยวไปจ้า นี้มีคนมางัดบ้าน แล้วก็บรรยากาศมันก็มืดค่ำแล้วเนาะ วังเวงอะเจ้า ก็เลย <laughs> แล้วคุณหลานก็มา เด็กอ้วน มาสวัสดีแฟนๆ ก่อน สวัสดีครับ มานี่เด็กอ้วน มานี่เร็วป้า ยุงขบก่อลูก
ขบหน่อย
บ้านตาโดนงัด มีทรัพย์สินที่สูญหายไปหลาย ไปอยู่ อันนี้มาอยู่ตี้แจ้งๆ นี่นะจางยุง
ครับผม
อยู่ใกล้ๆ รถให้มันเหม็นน้ำมันเครื่อง มันจะไปได้มา วันนี้มาบ้านตาโดนงัด รอร้อยเวรมา มาดูบ้านโดนงัด ฮ้อนขนาด ขนาดนับ ไปชมห้องครัว มืดหน่อยเด้อ เปิดไฟทางใด หลานบ่าวเลิกเรียนมา ตาไปรับ มีเพื่อนละ ป้าอ้วนขายหมูเหรอ ยุงนะขนาดลูก บรรยากาศรอบๆ นะ ที่จริงก็ถ้าตัดหญ้าเผี้ยวดีๆ อะ มันก็จะดีมากเลยเนาะ เนี่ย วังเวงเหมือนกันแหละ นี่ นี่โดนงัด วันนี้มาบ้านตาโดนงัด เนี่ย คือว่าที่มาไลฟ์สดนี่ไม่ใช่อะไรนะ ฉันอยู่คนเดียวฉันก็ นี่ยุงลูก เนี่ยป้าอ้วนเนี่ย ป้าอ้วน อ้วนมาหาจังหน่อยเร็วนะ
ป้าอ้วนมาหาผมหน่อยเร็ว
มันล้วงบานเกล็ดเข้าไปเนี่ย ดู มันก็ หลานบ่าวเลิกเรียนมา ตาไปรับ มีเพื่อนละ หาหมู่คุยระหว่างรอร้อยเวรมาดูสถานที่เพื่อนๆ ตอนเย็นๆ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะยะ โอ้ย ไปซื้อขนมปุ้นละ ขี้อาย ลูกบ่าวขายห้อง มาจ้า สวัสดี สวัสดีจ้า สวัสดี 3,000 คนดู 5,000 คนดูแล้ว สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนเลย งานช้างนะจ๊ะ งานช้าง ถ้าทำความสะอาดนี่งานช้างเลย ดู หลานบ่าวเลิกเรียนมา ตาไปรับ มีเพื่อนละ บรรยากาศบ้านคุณตา เปิ้นไปอยู่กรุงเทพฯ แล้วเปิ้นหื้อ เปิ้นก็ปล่อยทิ้งไว้ แล้วที หญ้ามีครึ่งตัวจ้ะ เตียวไปไก๋ก็บ่ได้เด้อ กั๋วงูเหลือมฮัด บรรยากาศบ้านคุณตา เปิ้นไปอยู่กรุงเทพฯ แล้วเปิ้นหื้อ เปิ้นก็ปล่อยทิ้งไว้ แล้วที เป๋นบ่าวแล้วปี้จอย ตั๋วใหญ่จ๋นอ้วน มานี่ มาหา มาหา มาสวัสดี ปลาเราปลาโค มาดู มาชมบ้าน เดี๋ยวสักกำก็จะลงไลฟ์ละ เพราะว่ามีเพื่อนละ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่มารับ อุ๊ย รำคาญ เจ้า ปี้จอย เข้ามุมอยู่ฮะ รอร้อยเวรมา มาดูบ้านโดนงัด ฮ้อนขนาด งานช้างเลย แบบว่างานช้างอะ ดู จ้า มีก๋านบ้านก่อ ขอกิ๋นน้ำหน่อย แล้วลำก่อ น้ำอะหยัง มานะคะ มาเม้าท์มอยกับฉันก่อนเนอะ ขออยู่ในที่สว่างก่อนเด้อ ดูเนี่ย มีแก่ป่าหญ้า ป่าโคป่าเหล่าเจ้า <laughs> ขี้อายเหรอ ชิ้นอยู่เหมือนกัน มาสวัสดีป้าอ้วนเนี่ย ป้าอ้วนก็มาดูเนี่ย ป้าอ้วน ป้าอ้วนขายหมูเหรอ ยุงนะขนาดโลกแล้ว คุณหลานก็มา เด็กอ้วน มาสวัสดีแฟนๆ ก่อน สวัสดีครับ มานี่เด็กอ้วน มานี่เร็วป้า ปอกกระดอก เฮ้ย เหงา
พูด เล้าไก่แล้วเป็ดอยู่พุ่น
เนี่ย จ้า จ้า สวัสดี เป๋นบ่าวแล้วปี้จอย ตั๋วใหญ่จ๋นอ้วน มานี่ มาหา มาหา มาสวัสดี กลัว วันนี้ ชิ้นอยู่เหมือนกัน มาสวัสดีป้าอ้วนเนี่ย ป้าอ้วนก็มาดูเนี่ย ป้าอ้วน <laughs> ดู บรรยากาศบ้านคุณตา เปิ้นไปอยู่กรุงเทพฯ แล้วเปิ้นหื้อ เปิ้นก็ป่อยทิ้งไว้แล้วที <laughs> ก็เลยหาเพื่อนคุย แม่จะหื้อมาอยู่นี่วะ ผ่อปะโขปะเหล่าแล้ว ทำโมฮ้อนแต๊ฮ้อนว่า แล้วก็อันแม่ว่า อ๋อ เพิ่งอาบน้ำเสร็จ เข้ากะเมื่อคืนเนาะ ไปทำงานก็สู้ๆ เด้อ นี่ ก็คือวังเวงอะ ลงไปก่อนดีกว่า เอาผ้าออกมาก่อนดีกว่า หลานน้อยอะ เราเข้าไปแล้วยุงลูก มาออกมา นี่มาช่วยป้าไลฟ์สดนี่เลย ชมบรรยากาศตี้ใผเข้ามาทีหลัง ผ่อลอ งูเหลือมจะเอาอันคุณแม่ไปกิ๋นก่อนเนี่ย <laughs> เอาลอ ดู น้าจางระวังยุงเน่อ
มันรู้ยังไงมานี่
ก็ไลฟ์สดอะ ก็หันหมดกะ แต่ต้องเผี้ยวก่อน ระหว่างรอร้อยเวรนะจ๊ะ รอร้อยเวรมา เป็นอารมณ์แบบศิลปะอะ มีความชอบในศิลปะมากเลย ตัวอะไรลูก อันนี้ตัวอะไร
แมว
แมว เอากระดาษ A4 มาพับ ชมนะเจ้า วันนี้นี่สุดยอดเลย ถ้าว่าได้เผี้ยวนี่ โอ้โห มานะคะ มาเม้าท์มอยกับฉันก่อนเนอะ ขออยู่ในที่สว่างก่อนเด้อ ดูเนี่ย มีกะป่าหญ้า ป่าโขป่าเหล่าเจ้า บ่ได้เอายากันยุงมาเนี่ย กว่าร้อยเวรจะมาเป๋นอันนี้อย่างก็ อันนี้เหียก่อนนะ เหรอ เนี่ย แม่เจนอะ ครับ เนี่ย มาเอาหน้านี่
ตัดเป่งเนี่ย มันก็เอาได้กาทิ้งก็เป่ง มีข้างล้วนก็ได้ ตะโกนมันก็ล้อมของมัน อันนี้กระเป๋าก็ขนม
ขนมหมดแล้ว
แล้วหมดแล้วใส่ในกระเป๋าทำไมอะ
ไม่รู้
อันขอยืมอันพัดลมพี่ทัศน์เพื่อนๆ ตอนเย็นๆ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะยะ บรรยากาศรอบๆ นะ ที่จริงก็ถ้าตัดหญ้าเผี้ยวดีๆ อะ มันก็จะดีมากเลยเนาะ เนี่ย จ้า มีก๋านบ้านก่อ ขอกิ๋นน้ำหน่อย ล้อลำก่อ น้ำอะหยัง เนี่ย มันจะทำหื้อป้าอ้วนดูเร็ว
เป็นผู้ชายเต็มตัว ไม่อยากเป็นผู้หญิงเต็มตัว
เออ บ่อยากเป็นผู้หญิงเต็มตัว
อันนี้กระเป๋าก็ขนม
ขนมหมดแล้ว
แล้วหมดแล้วใส่ในกระเป๋าทำไมอะ
ไม่รู้
อันขอยืมอันพัดลมพิธาของอย่างตี้เป๋นแบบเอี้ย ก็ยังอยู่ครบอยู่ ก่ำลังไลฟ์สดเร็วๆ พี่อ้วนมาสวัสดีแฟนๆ ก่อน
สวัสดีครับ
<laughs> ยิ้มเหรอ พูดเหรอ